สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวรัมภารมย์ ฤกษ์อภิบาลวงศ์ชั้น ม.6/2 เลขที่ 8 ค่ะ วันนี้หนูจะมาเฉลยข้อสอบ A-LEvel ปี 67 นะคะ ข้อนี้กำหนดให้ว่าถ้า x y เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับระบบสมการ 2 ยกกำลัง x เท่ากับ 8 คูณ 2 ยกกำลัง y และ 2x บวก y เท่ากับ 6 แล้วเขาให้หาค่าของ 2 คูณ 3 ยกกำลัง x บวก 4 คูณ 3 ยกกำลังลบ y นะคะ จะเท่ากับข้อใด วิธีทำนะคะ จาก 2x เท่ากับ 8 คูณ 2 ยกกำลัง y ที่โจทย์ให้มานะคะ จะได้เป็น 2x เท่ากับ 2 ยกกำลัง 3 คูณ 2 ยกกำลัง y แล้วเราก็จับเลขชี้กำลังมาบวกกันก็จะได้เป็น 2x เท่ากับ 2 ยกกำลัง y บวก 3 นะคะ และเราก็ทำการจับเลขยกกำลังมาเท่ากับกันนะคะ และเราก็ตัดเลขฐานออกไปได้เลยค่ะ จะได้เป็น x เท่ากับ y บวก 3 นะคะ และก็นำ x เท่ากับ y บวก 3 ไปแทนใน 2x บวก y เท่ากับ 6 จะได้ว่า 2 คูณวงเล็บ y บวก 3 บวกกับ y เท่ากับ 6 จะได้เป็น 3y บวก 6 เท่ากับ 6 ซึ่ง y ของเรานะคะก็จะเท่ากับ 0 ดังนั้น y เท่ากับ 0 และ x เท่ากับ 0 บวก 3 เท่ากับ 3 x เราก็จะเท่ากับ 3 นะคะ แล้วก็จะได้ว่า 2 คูณ 3 ยกกำลัง x บวก 4 คูณ 3 ยกกำลังลบ y เท่ากับ 2 คูณ 3 ยกกำลัง 3 บวกกับ 4 คูณ 3 ยกกำลังลบ 0 เท่ากับ 2 คูณ 27 บวกกับ 4 คูณ 1 ซึ่งคำตอบของเรานะคะก็จะได้เท่ากับ 58 นั่นเองค่ะ แล้วก็จะตอบเป็นข้อที่ 3 นะคะ ขอบคุณค่ะ